สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมสตีฟเออร์วิน วันนี้จะมาจับเจ้าตัวเล็กนี่ให้ดูกันนะครับ นี่ลูกๆมันนะ เรายังไม่เจอพ่อแม่มัน เฉพาะลูกก่อน ลูกจระเข้ตัวนี้นะครับเนี่ยอายุเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าโอ้โหแข็งแรงและดุร้ายมากด้วยทำไมต้องดุนี่เป็นนิสัยของมันอยู่แล้วนะครับ อ่านี่นี่นี่อ่านั่นนั่นนั่นดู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 ทำหันจะไปไหนล่ะมานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่แหละครับลีลาของสตีฟเออร์วินที่ให้เสียงคุณผู้ชม คงจะจำกันได้นะครับ จับจระเข้มานานจนกระทั่งล่าสุด แน่นอนนะครับโดนอะไรนะอืมจะ
หางปลากระเบน
หางปลากระเบนเออนั่นแหละ
<laughs>
เสียชีวิตไปแล้ว <laughs> พากจนเขาเสียชีวิต แต่เรายังไม่เสียนะอืมเรา
เรายังคงอยู่คงกระพัน
เราอืมเราอยู่คงกระพันแล้วก็จะให้เสียงพากให้คุณผู้ชม ติดตามได้อีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ จำเสียงก็ได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับ
ลาไปด้วยบอกชื่อเสียงเรียงนามหน่อยสิคะ
ครับผมนิรุต ณ บางช้างนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะสตีฟ
บ๊ายบายคร
สวัสดีค่ะ
ับผม สวัสดีครับ